สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนนะคะชั้นป .หนึ่ง นะคะก็ วันนี้นะคะครูกวางจะมาสอนคณิตศาสตร์นะคะเรื่องอะไรนั้น ตามคุณครูมาเลยนะคะต่อจากตอนนี้ครูกวางมีฝาขวดนะคะฝาขวดน้ำนะคะตามมาเลยนะคะว่าคุณครูจะสอนอะไรนะคะ
อ่านักเรียนสังเกตดูรูปนี้นะคะ อ่ารูปนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเป็นรูปอะไรคะอ่าเป็ดใช่ไหมคะเป็ดมีทั้งหมดกี่ตัวลองนับดูซิหนึ่ง สอง สามนะคะซึ่งจะเห็นว่าเป็ดมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะเดี๋ยวครูกวางนะคะจะ ทำการแยกเป็ดนะคะทำการแยกเป็ดแยกยังไงอ่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับวงกลมนี้ก่อนเลยนะคะ อ่านักเรียนสังเกตนะคะครูกวางจะมีวงกลมวงใหญ่แล้วก็วงกลมวงเล็กนะคะวงกลมวงใหญ่เนี่ย จะเป็น ส่วนที่ใหญ่ๆก็คือส่วนส่วนรวมนะคะส่วนรวมส่วนวงกลมย่อยๆก็คือจะเป็นส่วนย่อยนั่นเองนะคะสองอันอ่ะนักเรียนดูรูปเมื่อกี้คุณครูให้ดูใช่ไหมคะรูปเป็ดสามตัวนะคะสามตัวที่นักเรียนนับได้ตรงนี้ก็คือมีเท่าไหร่คะ มีสามใช่ไหมคะมีสามตัวทีนี้เอแต่ว่าครูกวางเนี่ยอยากจะแยกเป็ดนะคะอยากจะแยกเป็ดสีดำกับสีขาวออกจากกันครูกวางก็จะแยกได้เป็นอะไรคะ อ่ะ แยกได้เป็นเป็ดสีขาวมีเท่าไหร่คะ อ่าเป็ดสีขาวมี หนึ่งตัวใช่ไหมคะหนึ่งตัวแล้วก็เป็ดสีดำมีเท่าไหร่คะ อ่าสองตัวนั่นเองนะคะเราจะเห็นได้ว่าเป็นไงคะ อ่าสามจะแยกออกได้เป็นหนึ่งกับสองนะคะอ่าตรงข้างบนนะคะที่เป็นกลมๆวงใหญ่เขาจะเรียกว่าส่วนรวมนะคะส่วนรวมตรงที่สามารถแยกออกมาได้ตรงนี้เขาจะเป็นส่วนย่อยๆนะคะ นี่ก็คือเป็นความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ของจำนวนนะคะของอ่ะเราจะกล่าวได้ว่าสามเป็นส่วนรวมนะคะส่วนรวม ของเป็ดสีขาวแล้วก็เป็ดสีดำนั่นคือส่วนรวมของหนึ่งกับสองนั่นเองนะคะแล้วหนึ่งนะคะหนึ่งกับสองเนี่ยเป็นส่วนย่อยนะคะส่วนย่อย อ่า นี่ก็คือส่วนย่อยนะคะ หนึ่งเป็นส่วนย่อยของสามแล้วก็สองก็เป็นส่วนย่อยของสามฉะนั้นหนึ่งกับสองเป็นส่วนย่อยของสามนั่นเองนะคะแล้วนักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าสามเนี่ยเราสามารถแยกเป็นย่อยๆได้อะไรอีกบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะอะไรอีกบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาฝึกกิจกรรมเพิ่มทำความเข้าใจกันเลยนะคะครูกวางมีฝาขวดน้ำนะคะ เป็นตัวนับของเรานะคะ อยู่ในถ้วยนะคะ ซึ่งจะแยกได้เป็นอะไรกับอะไรคะครูกวางมีตัวนับอยู่สามนะคะ ก็เอาออกมาฝั่งนี้หนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ไปแสดงว่าจะเหลือตัวนับอยู่อีกสองใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไปอีกฝั่งหนึ่งแสดงว่าแยกได้เป็นหนึ่งกับสอง เราจะกล่าวได้ว่าอะไรคะหนึ่งกับสองเป็นส่วนย่อยของสามนั่นเองนะคะ ซึ่งสามเป็นส่วนรวมนะคะ เป็นส่วนรวม นะคะ อ่านี่คือเราแยกได้หนึ่งกับสองแล้วนะ อ่าต่อไป อ่าหนึ่งกับสองเมื่อกี้ที่เราแยกเป็ดอะค่ะ จำได้ไหมเอ่ย อ่าเราก็จะได้แบบนี้นะคะ คือหนึ่งกับสอง อ่ะทีนี้ใส่กลับไปนะคะ แยกแบบไหนได้อีก เมื่อกี้แยกหนึ่งกับสองอ่ะทีนี้แยกครูกวางใส่ตรงนี้ไปสองนะคะ แสดงว่ายังเหลือตัวนับอีกหนึ่งนะคะ ก็ใส่ไปทางฝั่งนี้ เราก็จะกล่าวได้ว่า สองกับหนึ่งเป็นส่วนย่อยของสามนะคะ ซึ่งสามเป็นส่วนรวมนะคะ สามเป็นส่วนรวม ก็จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ คือสองกับหนึ่งนะคะ อ่ะต่อไป ใส่กลับเหมือนเดิมนะคะ ใส่กลับเหมือนเดิม ถ้าคุณครู คุณครูใส่สามทั้งหมดเลยนะคะ ใส่สามทั้งหมดเลย แสดงว่าฝั่งนี้มีไหมคะ อ่า ไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีแสดงว่าฝั่งนี้เป็นศูนย์ เราก็จะกล่าวได้ว่า สามและศูนย์เป็นส่วนย่อยของสามนะคะ และสามตรงนี้เป็นส่วนรวมนะคะ อ่ะ นี้ใส่กลับไปเหมือนเดิม คุณครูจะใส่ฝั่งนี้หมดเลยนะคะ ตรงนี้คุณครูไม่ใส่นะคะ ไม่ใส่ แสดงว่าตรงนี้ก็จะได้ ศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์ตรงนี้มีอยู่สาม ซึ่งจะกล่าวได้ว่าศูนย์กับสามเป็นส่วนย่อยของ สามนั่นเองนะคะ แล้วสามตรงนี้ก็จะเป็นส่วนรวมของศูนย์กับสามนะคะ โอเคไหมคะ การ แยกส่วนย่อยไปหาส่วนรวมของสามนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูกันอีกครั้งนะคะ ว่าจะแยกส่วนย่อยส่วนรวมของอะไรนะคะ